君の
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีชาวโอตาคุทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย วัน เอส ที Anime
れなくたって
วันนี้แล้วก็มาอยู่กับว่าที่อนิเมะเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของอนิเมะไทย อ่า เป็นมังงะไทยที่ผลิตโดยคนไทย แล้วก็จะทำเป็นแอนิเมชัน นั่นก็คือเรื่องปิ่นโต ปิ่นโตหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Love in a Lunch Box Love in a Lunch Box เนี่ยถ้าแปลจริงๆแล้วก็อาจจะแปลว่าเอ่อความรักในกล่องอาหาร ในกล่องอาหารกลางวัน นั่นก็คือปิ่นโตนั่นเอง ความรักในปิ่นโต เรามาทำความรู้จักกับมังงะปิ่นโตที่จะได้ทำเป็นแอนิเมชันเนี่ย จากมุมของผู้สร้างกันก่อนดีกว่า ในด้านของผู้สร้างเนี่ยนั่นก็คืออาจารย์ศรีนาถนะครับ อาจารย์ศรีนาถได้โพสต์ใน Facebook เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันสิบแปด เนาะ อาจารย์เขาก็ได้บอกว่า comic ปิ่นโต Love in the Lunch Box เนี่ยได้ทำ จะได้ทำภาพยนตร์ สอง ดี Animation แล้วครับ รายละเอียดจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการรออัปเดตข่าวสารได้จากที่นี่ นั่นก็คือ Facebook ส่วนตัวของอาจารย์เนาะ ส่วนการ์ตูน comic จะเขียนต่อไปเหมือนเดิม แต่ช่วงปลายปีนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องไปเตรียมงานส่วนใหญ่ของอนิเมะอีกมาก แต่ก็จะไม่ทิ้งส่วนของ comic ครับ ต้องขอโทษแฟนๆที่คอยอ่านต่อไปจริงๆนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนอะ อ่าในด้านครีเอทีฟของ The Zero One นะครับ ในด้านของ The Zero One เนี่ย เขาก็ได้บอกว่า อีกหนึ่งก้าวของเราตั้งแต่ที่ผมเริ่มสร้าง The Zero One สู่ก้าวที่สอง ตอนนี้ผมและอาจารย์ศรีนาถได้ทำการเซ็นสัญญาเดินหน้าโปรเจกต์ปิ่นโตแอนิเมชันที่ผลิตโดยบริษัท North Star Studio โดยมีการควบคุมทีมของคุณศิริศักดิ์แห่ง North Star Studio ที่ผ่านมาการทำงานแอนิเมชันให้ทั้งญี่ปุ่นและก็เกมดังๆระดับโลกเลย และโปรเจกต์นี้ The Zero One และอาจารย์ศรีนาถได้เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตผลงานชิ้นนี้ด้วยตลอดทั้งเรื่อง อ่า นี่ก็เป็นส่วนดีเนาะ เป็นส่วนดีที่ผู้สร้างแล้วก็ ผู้เขียนเนี่ยได้ร่วมมือกันนะ มันจะได้ออกมาตรงกัน เสริมด้วยทีมงานจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาช่วยทำให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น อ่า อันนี้ผมว่าดีเข้าไปใหญ่เลย อันนี้น่าสนใจ อันนี้เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าการที่ทำให้เมะไทยเป็นเหมือนเมะญี่ปุ่นแบบเหมือนสากลเนี่ยผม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 อยากเห็นมากเลย และจากกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศในอีกสองปีข้างหน้า ในอีกสองปีข้างหน้า เขาโพสต์ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนอะในอีกสองปีข้างหน้าก็น่าจะปีนี้ สองพันยี่สิบ นั่นเอง พร้อมกับส่งออกสู่ตลาดในต่างประเทศในระดับต่อไป และผม The Zero One เฝ้ามองและหาจังหวะในการจะผลักดันมังงะเรื่องนี้ให้ไปไกลกว่าเป็นแค่เพียงหนังสือ และมากกว่านั้นนะครับ The Zero One ได้บอกว่าไม่เพียงแค่โปรเจกต์ปิ่นโตของอาจารย์ศรีนาถแต่ผมยังมีโปรเจกต์อื่นๆของศิลปินในสังกัดของเราที่พร้อมจะผลักดันไปในแนวทางที่ควรจะไปอีกหลายชิ้นเลยนะครับต่อไปในอนาคตอ่าและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ผลิตนะครับทางด้านของผู้ผลิตเรามาทำความรู้จักเนื้อเรื่องของปิ่นโต Love in the Lunch Box กันดีกว่า เนื้อเรื่องย่อของปิ่นโตเนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนะที่ผมจะเอามาฝาก เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่ามุกเด็กสาวที่เสียแม่ไปตั้งแต่เล็กเนี่ยได้พบกับพลอยสาวสวยลึกลับที่ทำปิ่นโตเลี้ยงชีพและความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นมุกได้เห็นพลอยเป็นตัวแทนของแม่มุกเริ่มชอบและทำอาหารโดยมีพลอยเป็นแรงบันดาลใจ เกือบทุกวันเนี่ยมุกจะมาช่วยพลอยทำปิ่นโตไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวเมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยอดีตที่มีความสุขเหมือนกับฝัน ได้กลับกลายเปลี่ยนเป็นความทรงจำ ตัวเอกของเรื่องมีชื่อว่ามุกนะครับ เด็กสาวใสซื่อบริสุทธิ์ในตอนที่เธอเป็นเด็กนั้นเธอชอบไปเที่ยวเล่นที่ร้านค้าของน้าพลอยที่รับทำข้าวกล่องปิ่นโตทุกๆเช้าในปัจจุบันมุกได้เรียนอยู่ในระดับมัธยม และได้ช่วยงานคุณพ่อที่เปิดร้านข้าวหมูกรอบและเธอเนี่ยจะชอบดูในเรื่องราวของอาหารมากๆเลยสามารถบอกประวัติของหมูกรอบที่ร้านเนี่ยได้เป็นอย่างละเอียดเลยจนคุณพ่อเนี่ยมาไล่ให้ไปโรงเรียนและทิ้งท้ายรูปคุณแม่ของมุกที่เสียไปอันนี้น่าจะบรรยายตาม comic นะน่าจะบรรยายตามมังงะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันซึ่งเรื่องราวมันก็ง่ายๆเลยนะครับเรื่องราวมันก็ประมาณว่ามุกเนี่ยชอบในการทำอาหาร แล้วก็ไปเจอตัวละครหลายๆตัวละครแล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวของการทำอาหารการชอบในอาหารไทยนั่นเองซึ่งผมคิดว่าดีนะดีนะการที่เอาอะไรที่เป็นไทยๆและยัดใส่เข้าไปในอะไรที่มันเป็นสากลเนี่ย โอ้โหผมผมอยากเห็นมากเลยและอย่างเราก็รู้ๆกันอยู่เนอะชาวโอตาคุทั้งหลายเราก็ชอบอนิเมะเนาะ ชอบแอนิเมชันชอบมังงะเราก็อยากเห็นอะไรในประเทศเราอะหรือว่าเป็นในประเทศไทยที่มันทำอะเพราะว่าเราคนไทยใช่ไหมเราก็อยากเห็นไทยทำอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดมันปังมันดีมันไอ้นี่ขึ้นมาผมว่า วงการอนิเมะไทยหรือว่าวงการมังงะไทยเนี่ยมันจะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของของวงการนี้เลยก็ได้นะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของวงการนี้เลยก็ได้ เช่นวงการเกมเมื่อก่อนก็โหลดเถื่อนกันยุบยับยุบยับตั้งแต่มี stream เข้ามาตั้งแต่มีอะไรเข้ามาเดี๋ยวนี้วงการเกมของเราก็ ไปไกลยันอีสปอร์ตผมก็หวังว่าวงการอนิเมะของไทยเนี่ยจะไปไกลแบบนั้นได้มั่งผมผมผมหวังมากเลยผมรุ้นและเอาใจช่วย มากๆเลยแล้วก็มาเรื่องของดราม่านะครับอันนี้แถมแถมแต่ผมไม่ได้หาข้อมูลมานะว่าเรื่องราวดราม่าอันเนี้ยมันมันมันเป็นมายังไงแต่คือได้ยินมาว่า เอ่อดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของปิ่นโตเนี่ยก็คือเรื่องสัดส่วนของน้องมุกหรือว่านางเอกแล้วนั่นเอง ว่ามันจะเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนเกินไปหรือเปล่ามันจะอึมมันจะ ตูดมันจะโอ้ยอะไรอย่างนี้มันจะแบบว่าใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอืมมันไม่น่าเป็นดราม่าเนาะเนาะ มันไม่น่าเป็นดราม่าเราเราที่ดูเมะญี่ปุ่นหรือว่าอะไรอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ service มากๆอย่างนี้มัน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 มีเยอะอยู่แล้วอะเข้าใจไหมแต่อันนี้มันไม่ได้ service อะไรมากมายมันแค่เป็นแค่สัดส่วน ของตัวละครนั่นเองซึ่งมันก็ดึงดูดนะมันก็ทำมาเพื่อดึงดูดเราให้เราเข้าไปชมให้เราเข้าไปอะไรนั่นเอง แต่ดราม่าส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มมาจากใครหรือว่าเริ่มมาจากส่วนไหนแต่ดราม่าเขาได้กล่าวไว้ว่าในเมื่อเป็นของไทยเนี่ยควรรักงวนสงวนตัวควรที่จะแบบว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งผมคิดว่า มันก็ถูกส่วนหนึ่งแหละว่าเออมันไม่เหมาะสมนะแต่นี่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นสากลเนาะ มันเป็นสากลเขาตั้งใจจะให้มันเป็นเอ่อสากลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับนิดนึงยอมรับในส่วนของเขาด้วยว่าเออในเมื่อสากลมันที่มันไม่ได้อยู่ในประเทศเราเนี่ย มันก็น่าจะพองามแค่นี้พอเหมาะพอควรมันก็ไม่ได้วืบวิวหรือว่า ไอ้นี่เกินไปสิบแปดบวกเกินไปผมคิดว่ามันก็อยู่ในขอบข่ายของมันมันก็เหมือนกับการดึงดูดและโปรโมทมากกว่าซึ่งในใจผมจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยที่ดังๆเนี่ยมีเยอะเลยนะแล้วเขาสามารถเอาวัฒนธรรมของเขาอะ ใส่เข้าไปในเมะของเขาได้ดูอย่างเทพของเขาดิเทพของเขาเทพจิ้งจอกเทพนู่นเทพนี่ยักษ์นู่นนี่นั่นเราดูแล้วมันรู้สึกว่าเท่อะทำไมวัฒนธรรมเขาเท่จริงๆเลย จริงๆแล้ววัฒนธรรมไทยเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับผมว่าโคตรเท่เลยดูอย่างหนุมานดิดูอย่างทศทศกัณฐ์ดิ สมมตินะสมมติอันนี้ผมคิดเล่นๆเฉยๆสมมติเรามีอนิเมะที่มันเป็นตอนๆเนาะตอนๆแล้วมันทำเกี่ยวกับเรื่องของไทยอย่างเงี้ยมันเอาเทพของไทยมาแต่ว่าไม่ได้ล้อเลียนนะไม่ได้ไม่ได้ไปล้อเลียนหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่าไป ล่วงเกินอะไรแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราทำได้เราเอาเทพของเราเอาเทพของเราเนี่ยลงมาได้ นะ ในนวนิยายหรือว่าในเรื่องเขียนต่างๆเนี่ยสามารถเอาลงมาเขียนเป็นแนวอนิเมะได้เนี่ยผมว่าเท่มากเลยดูอย่างหนุมานดิสมมตินะสมมตินะสมมติว่าพระเอกเนี่ยมีพลังแฝงเออเป็นร่างสิงของหนุมานแล้วแบบโอ้โหพอเวลาถึงคราวคับขันแล้วหนุมานออกมาต่อสู้เนี่ยเฮ้ยมันจะเท่แค่ไหนมาสู้กับทศกัณฐ์อย่างเงี้ยโอ้โหคิดว่ามันจะเท่แค่ไหนผมว่ามันเอาเรื่องนะแล้วไหนจะเรื่องของเอ่อจอมขมังเวทของไทยอีกอะไม่ต่างอะไรกับจอมเวทในญี่ปุ่นเลยในของชาวญี่ปุ่นอะไรนะที่เป็นจอมเวทเท่ๆของไทยก็มีของไทยมีสักด้วยมีท่องคาถามี เอาใบไม้มาพันหูแล้วก็หายตัวผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะ เอาวัฒนธรรมของเราอ่ะใส่ลงไปจริงๆแล้วเขายอมรับกันได้ผมว่าโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะของไทยเนี่ยมีอะไรเท่ๆเยอะเลยนะผมว่า และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมเนาะอาจจะเห็นไม่ตรงกับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้รู้ว่าเออเนี่ยทุกท่านคิดยังไงแต่ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าแบบนี้แหละแบบที่ผมอธิบายไปผมว่าเราน่าจะเปิดโลกแล้วก็น่าจะยอมรับอะไรที่มันเป็นสากล ให้ได้มากกว่านี้เนาะในเรื่องของดราม่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะถ้าเกิด ผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยละกันแต่อันนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่แรกเนอะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ได้ แล้วก็สำหรับวันนี้ฝันดีครับผม